Three, two, one.
แค่อยากจะป้ายไปบายนะ อี พี ที่สองนี้อ้อจะขอนำเสนอกะหรี่ปั๊บซึ่งเป็นกะหรี่ปั๊บในหมู่บ้านของตัวเอง ชื่อครัวแม่ขิมนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดแต่กินแล้วรู้สึกถูกจริตมากก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ดูแพ็กเกจกันก่อน น้องจะเป็นเยี่ยงนี้ค่ะ ถุงแพ็กเกจนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดจะมีทั้งหมดสามชิ้น และจะมีน้ำอาจาดมาให้ด้วย มีแตงกวามาให้ด้วย ก็คือเป็นเซตของน้ำอาจาด ซึ่ง ซึ่งปกติไม่เคยกินกะหรี่ปั๊บที่มีน้ำอาจาดด้วย ก็เลยคิดว่ามันแปลกและแต่ว่าอร่อยมาก เพราะว่าเป็นกะหรี่ปั๊บอกไก่ เจ้าของร้านปั้นเองทำเอง ตั้งแต่แป้งไส้ข้างในเลย แล้วก็รวมถึงน้ำอาจาดด้วย แต่ก็แอบราคาสูงนิดนึง เพราะว่าชุดนี้ตก ห้าสิบห้าบาท มีสามชิ้น แต่ก็ลองกินแล้วมันก็ติดใจ ตอนมาร้อนๆใหม่ๆนี่จะอร่อยมาก แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าหน้าตาน้องจะเป็นอย่างไร และจะยังอร่อยอยู่ไหม เพราะแช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน อันนี้หนึ่งชุดจะมีทั้งหมดสามชิ้นเนาะ ตามที่ได้บอกไว้ แล้วก็จะมีน้ำอาจาดตัวนี้ที่แบบว่าเป็นตัวชูรสของทั้งสามตัว อันนี้เราเอาเข้าไปอบในหม้ออบลมร้อนอีกประมาณ อ่า ประมาณสี่นาที สามถึงสี่นาทีนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็กำลังร้อนอยู่ แล้วเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูอีกทีว่ามันเป็นอย่างไร แต่คือแบบน้องคือมันใช่ค่ะแม่ เนี่ยค่ะ น้องจะแบบ น่ารักอ่ะ แค่อยากจะบอกว่าน้องน่ารักมาก แล้วอยากจะกินมาก เดี๋ยวเราก็เอาออกจากแผ่นฟอยล์ดีกว่าเนาะ แล้วก็จะลองมาชิมให้ดู น้องแอบร้อนค่ะ เพราะว่าแอบร้อนนิดนึง เพราะว่าเพิ่งไปอันนี้มา ขอโทษนะคะ นี่ นี่น้องจำไม้น้องจำไม้น้องจำไม้กินกับน้องจำไม้โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านใน กรอบ ยังกรอบอยู่ กรอบมากค่ะ อันนี้ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานว่าจะมารีวิวให้ดูแต่อิ่มก่อน เนี่ยด้านในจะเป็น ด้านในจะเป็นอันนี้ดู ย่า ความเป็นแบบอกไก่ คือแบบ คืองานดีมากค่ะ ขอกระดาษเช็ดนิดนึงนะคะ เช็ดนิดนึง แล้วเวลาวิธีกินก็คือเราใส่น้ำอาจาดนี้ ตักน้องใส่วางไว้ วางไว้เนาะ จะเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมให้ดูอีกที เมื่อกี้เราใส่น้ำอาจาดเข้าไปแล้วเนาะ โอ้ยคือแป้งค่ะ อือหือ ฟังเสียง นี่คือซื้อจากเมื่อวานจริง แล้วใส่น้ำอาจาด ใส่พริก มันน้ำอาจาดหน่อย คือแบบ คำใหญ่คำโต นี่นะคะ หล่นค่ะ ร่วงค่ะ อืม อืม วันนี้ก็ยังอร่อย ฟังเสียง แตงกวา น้ำอาจาดแบบละมุนตุ้นมาก อืม คือมันใช่เลยอะ คือไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกินก็คอมเมนต์ได้นะคะ แต่ว่าอ้อไม่เคยกินที่มันมีน้ำอาจาดแบบนี้ เพราะปกติอะไม่ชอบกินกะหรี่ปั๊บ เพราะแป้งมันจะแบบร่อนๆ มันจะ มันจะเป็น texture ของแป้งจืดๆอะบอกไม่ถูก ก็เลยไม่ค่อยชอบกิน แล้วแป้งมันจะแข็งๆ แต่อันนี้คือละมุนตุ้นมาก อันนี้เป็นคำที่สอง อืม อ้าปากมาก ใหญ่มากค่ะ อ้าว อืม อืม อันนี้คือชิ้นแรก อืม งานดีงานโดนมาก เอาไว้เถอะนั่งเก้าอี้หน่อย จุดจะหล่น อร่อยมากค่ะ คือดูความแป้งความนัว นี่ ให้ดู อันนี้จะเป็นแบบไส้น้อง คืออร่อยมากจริง อร่อยมากจริงอะไรจริง แล้วแบบ นี่คือเคยสั่ง เคยสั่งมาหลายครั้งแล้ว คือรสชาติเหมือนกันทุกครั้ง คือไม่ใช่อร่อยวันนี้พรุ่งนี้แบบ อร่อยไม่ซ้ำจำไม่ได้ มันไม่ใช่ อันนี้คือ อร่อยซ้ำยังจำได้ นะ Don't forget you อืมไม่ลืมคุณอ่ะเกี่ยวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่อยากพูด <laughs> แล้วก็มากิน นี่คือชิ้นที่สอง ดูให้ดูน้องเต็มๆ นี่คือน้องเต็มๆ ดูความน้องมีเปรียน้อยกอยจิตอยู่บนหัวนะคะ ดูความน้องเป็นผมหยิกผมหย่อย เออด้านหน้าด้านหลัง คือว่า ร้านเนี้ยเขามีหลากหลายเมนู เขาจะมีผัดไทย ก็แอบแพงอยู่ เจ็ดสิบ บาท ผัดไทยกุ้งอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่ชอบซื้อบ่อยๆก็คือโจ๊กใส่ไข่ ของเขาจะมี หมี่กรอบโรยด้วยแต่ราคา สี่สิบ บาท อันนี้สู้ได้ก็เลยแบบกินบ่อยหน่อย ส่วนเมนูอื่นอย่างข้าวต้มกระดูกหมูที่เคยกินไปนะก็แอบแพงอยู่ อันนั้น รู้สึกจะเป็น หกสิบ บาท แต่ว่าตัวเนื้อหมูอ่ะคือกระดูกหมูตัวกระดูกหมูคือ ร่อนแบบไม่ต้องกัดเลยคือละลายคือโอเคงานเขาดี นั่นแหละ ก็เลยจะบอกให้ฟังนิดนึง นี่เป็นชิ้นที่สอง อ๋อกินชิ้นที่สองกัน โอ้โห เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะบิให้ดู เดี๋ยวจะบิให้ดู ว้าว ดูความ บิให้ดู วันนี้ก็ใส่แว่นอะไรกัน ขอแผ่นก่อน ดูค่ะ นี่ แล้วเราจะมาใส่นี่น้ำจิ้ม เดี๋ยวให้ดูกล้อง เดี๋ยวเอากล้องให้ดู นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ กระเถิบน้องหน่อยนะน้องมีผู้กระเถิบหน่อยลูก นี่ค่ะ ตักค่ะ มีพริก มีพริก มีหอมแดง มีอ่า อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย แตงกวา แตงกวา แล้วก็มีพริก แล้วก็น้ำอาจาด คือน้ำอาจาดเขาอะจะไม่แบบ หวานโดดหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะปกติอะ ถ้าเวลาเรากินหมูสะเต๊ะบางร้านใช่ไหม น้ำอาจาดเขาอะอ้อไม่ค่อยชอบกิน เพราะว่ามันจะออกเหมือนน้ำส้มสายชู จะเป็นเหมือนกลิ่นน้ำส้มสายชูแรงๆ แต่อันเนี้ย คือบอกไม่ถูกอะ ก็เลยแบบว่า เออ กินได้ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เลยก็เลยกินบ่อย โอเค เดี๋ยวมาดูกิน จะกินให้ดูนะคะ ชิ้นที่สองจ้ะ อือหือ อืม กู คำที่สอง กรุบกรอบมากค่ะ อืม ตรงนี้ เลสแต็ก อะโวคาโด ครีมชีส แต่ยังไม่ลองกิน เดี๋ยวไว้ค่อยมาลองกินให้ดูนะ ของใหม่ในเซเว่น หรือไม่ใหม่แล้วก็ไม่รู้ แต่เราเห็นแพ็กเกจแล้วมันดูน่ากิน ก็เลยซื้อมาแล้วมันเป็นอะโวคาโด อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่ยังไม่กิน ตอนนี้ก็อิ่มค่ะ ผมก็เริ่มอิ่มแล้ว นี่อยากให้ดูเป็นมันๆ มันเป็นงานชิ้นๆ มันคือแบบ คือแบบดีอ่ะ ก็เลยแบบ อยากให้เห็น อยากให้เห็น ไม่รู้ก็ไปหากินเอาเองนะคะ เผื่อบางทีอาจจะมีร้านอื่นเขาทำกิน แต่เราแค่อยากให้เห็น เฮ้ย นี่ใส่ ดูความใส่ นี่ แล้วก็ใส่ปาก อืม อืม กรอบอมพริก อืม อร่อยมาก วันนี้จะสระผม แต่ไม่รู้จะได้สระหรือเปล่า นอกเรื่อง คือแบบ คือเขาเตรียมแบบน้ำอาจาดแล้วเตรียมแบบ ของสำหรับหนึ่งชุดอะ กำลังพอดี คือไม่เหลือ ไม่เหลือแล้วแบบน้ำจิ้มแบบไม่เหลือไม่เผื่อไม่เกิน ก็ถ้าคนชอบก็อาจจะลองขอเขาเพิ่ม อืม แต่อันนี้อร่อยมาก ดูค่ะ Cheers Cheers อามเย็นนี้กินอะไร ว้าว อืม อือหือ กลิ่นแตงกวา มันทำให้เราอะ สดชื่น ละมุนกับพริก เผ็ด spicy spicy นิดหน่อย คือตัดเลี่ยน ปกติอะ ถ้ากินกะหรี่ปั๊บประมาณตัวหนึ่งก็จะเลี่ยนเยอะๆใช่ไหม เพราะว่าเขาทอดด้วยน้ำมัน แต่เนี้ย มันอาจจะมีน้ำมันแต่ว่า ไม่ได้เยิ้ม ไม่ได้เยิ้มจนแบบว่า เฮ้ย ชิ้นเดียวก็พอป่ะวะ อะไรอย่างเงี้ย นี่ยังแบบว่า เฮ้ย อีกแค่ชิ้นเดียวเองว่ะ จะหมดแล้วนะ เหลือไว้เหรอ เหลือไว้ทำไมอ่ะ ใช่ไหม จะมีคำถามอยู่ในหัว เราก็เลยต้องกิน ต้องกำจัดนะคะ อาหารหนึ่งมื้อ ถ้าเรากินแล้วก็ควรกินให้หมด เพราะอะไร เพราะมันอร่อย <laughs> อืมอ่ะ มา ชิ้นสุดท้ายน้องตัวอ้วนมากค่ะแม่ ดูสิคะ ดูความอ้วนของน้อง ดูความอ้วนของน้อง อืม ดูน้อง เจ๋ง อืม บิค่ะ บิค่ะ โอ้โห อันนี้น้องอ้วนมากจนบิไม่ได้อะ คิดดู ดู ดูได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม อยากให้ได้ยินเสียงว่ากรอบมากค่ะ สวยงามมากเลยโอ้ย ใส่บอแลกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ อือหือ นี่แค่ตรงเปียน้องนะ น้ำอาจารย์อีกสักนิดหนึ่ง ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ร่วงค่ะ ตักแล้วน้องร่วงค่ะ เราก็ค่อยๆระเมียดน้องไป ค่อยๆระเมียดน้องไป โอ๊ย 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 ใจเย็น ใจเย็นลูก วาง อ่า อ่า อืม ขออภัยถ้ากินน่าเกลียด <laughs> แต่มันอร่อย อือหือ อ่ะเลอะเทอะ อืม อร่อยจริงๆ อันนี้บอกเลยถ้าหนึ่งชุดเนี่ยกินแทนข้าวได้เลย มีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน จากอกไก่ ไขมัน จากน้ำมัน ครบ อิ่มเลยค่ะ หนึ่งชุดนี่คืออิ่มเลยนะคะ นี่เมื่อกี้กินข้าวเสร็จ มากิน คือ ฉันยอมค่ะ คือแบบน้องแบบคือดีไงอยากให้ดู น้ำอาจารย์เนี่ย คือแบบตักซะจนเละอะ แต่ก็อยากให้เห็น เห็นไหม คือน้องน่ารักมาก มือเลอะไปนิดนึง <laughs> ไป แต่อยากให้รู้ว่ากินน่ะ กินจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไป อุ๊ย อันนี้เป็นกรวยตักน้อง ตักน้องอาจารย์ใส่เข้าไปน้องกะหรี่พับ นี่คือน้องกะหรี่พับเนี่ยอร่อยมากจริงๆนะคะ คืออยากจะแบบ เฮ้ย คืออยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันเหมือนกันน่ะ เนาะ แต่ว่า เราก็ชิมให้ดูกันนะ ก็ดูของเรากันนะคะ เฮ้ย คือมัน น้องอาจารย์มันซึมเข้าไปในนี้แล้ว เราจะกินแล้วนะคะ one two three ม อืม อืมอืมอืม อร่อย อืม หมดค่ะ เหลือแต่เศษแต่เศษก็กินได้นะ เศษแผ่นใหญ่มาก อร่อยจริง อร่อยจริงไม่จกตา เป็นแบบ กะหรี่ปั๊บทรงเครื่องได้คุณค่าและมีประโยชน์ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ไม่รู้แถวไหนขาย แต่แถวบ้านก็มี อร่อยมากจ้า โอเค คลิปนี้ก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้ว่าคลิปหน้าถ้ามีอะไรจะมาอัปเดต อยากให้เพื่อนๆได้รู้ อยากให้เพื่อนได้สัมผัส สัมผัสไม่ได้ อยากให้เพื่อนได้รู้ อยากให้เพื่อนได้ดู เดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่อีกทีนะคะ ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆถูกใจให้กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ก็ไปก่อนและ อี พี นี้สำหรับ แค่อยากจะไป ไปบายนะ